แพลนอยากทำผลงานเพลงเป็นของตัวเองนะฮะนักแสดงหนุ่มหล่อเจษ เจษฏ์พิพัฒน์นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกนะว่าจริงๆแล้วเขามีแพลนจะทำเพลงอยู่แล้วแหละนะครับตอนนี้มีออกไปลองพูดคุยเรื่องการทำเพลงกับต้นสังกัดบ้างแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยขออนุญาตให้พี่ๆนะครับที่แต่งเพลงเขาเป็นคนช่วยคิดนะครับช่วยแต่งเพลงให้เราก็จะไปแจมๆในเรื่องของการเล่นดนตรีเพราะว่าเรามีพื้นฐานตรงนี้ส่วนจะได้ฟังเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่ามีให้ฟังกันแน่นอนครับ
มีอยู่ครับมีอยู่ครับกำลังคิดว่าจะทำอยู่ใช่ก็น่าจะทำกับแกรมมี่อะแหละแต่ว่า ก็ไปลองคุยคุยอยู่เพราะว่า เรื่องความรู้อะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ได้แน่นมากอะครับผมเล่นเป็นอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ต้องให้คนที่เขาทำเป็นให้เขาไปแบบ ลองคิดให้ลองไปทำให้เราใช่มีคุยคุยอยู่ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าจะออกมาเป็นเพลงเฉยๆหรือว่าเป็นถึงอัลบั้มเลยที่แบบ
โอ้ไม่น่าอัลบั้มครับน่าจะแค่เพลงแต่งเองคงยากครับเพราะว่า ผมเล่นเป็นแค่กลองอย่างเดียวไม่ได้เป็นสายแบบ ไม่ได้เรียนมาอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะถ้าแต่งเลยก็คงจะลำบากก็อาจจะให้คนแต่งให้แต่ว่าในส่วนของดนตรีอาจจะมีแบบไปช่วยช่วยแจมแจมบ้างเพราะว่าเราก็เล่นเป็นอยู่แล้วแล้วมันก็ เป็นเหมือน signature ของเราด้วยที่แบบ เราได้ทำเองอะครับใช่
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ